ครับผมและตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาสุดท้ายนะครับ ที่เราจะขึ้นรถกลับบ้านกันแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ True CJ Creation
พี่นิวเมื่อเช้าตื่นกี่โมงพี่
ตื่น 8:30 ครับ วันนี้เป็นวันอีกหนึ่งวันที่ไม่เช้า
ดีใจไหม
ไม่เฉยๆนะไม่ดีใจชอบทำงานเช้า
เพราะว่าจะได้เลิกเร็วใช่ไหม
ไม่มี สวัสดีครับพี่เบลพี่จิ๋วสวัสดีครับต้อมสวัสดีครับใช่สวัสดีครับผม
พี่อาราน สบายดีนะพี่อาราน
ทำไมถามกัน ถามที่วันเดียวเนี่ยคือสบายดีแน่เลย ไประหว่างขั้นบันได
ห้องเสื้อผ้านะ
หนักจังเลยสวัสดีครับว้ายคุณแม่ เดเด
คิดถึง
เดเด พี่เบิร์ดโฟกัสหน่อย Set action กลับมาเร็วจัง ดีกหน่อยพระเอกมา ขอก่อนหน่อยแล้วกัน
นี่ฉันบอกว่าไง เอามานี่เลย อย่ามายุ่งได้ไหมกลับมาได้แล้วเต้าหู้ทำไมเนี่ยบ้า
เข้าไปงอที่น้าใจเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
หายแล้ว
หายแล้วเหรอ
หมายถึงไม่ได้หายไปแล้ว หายไปแล้วกลับมา
วันนี้ก็เลิกกองแล้วครับ หยุด มีกินเลี้ยงกันนิดหน่อย
ไป
วันนี้มีถ่ายทั้งหมดกี่ซีนพี่นิว
น่าจะ14ไหม
ทุกคนรอพี่นิวอยู่
ไม่ได้เหรอ คุณป้าย marketing
เฮ้ย
เฮ้ยซุปเปอร์ล็อก
ได้อะไรคะพี่นิว
ซุปเปอร์ล็อก
สุดยอด ได้ใช้แน่นอนอันนี้
ครับขอบคุณทีมกล้องทีมไฟนักแสดงเสื้อผ้าหน้าผมทุกคนนะครับขอบคุณมากหวังว่าจะอยู่ด้วยกันนานๆยาวๆจนปิดกองนะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ไปจ้ากลับบ้านกันเถอะ
See you จ้าทุกคนสวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่เจอกันพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาสุดท้ายนะครับ ที่เราจะขึ้นรถกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วพี่
ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับนี่ก็คือเรากำลังจะขึ้นรถกลับบ้านอ้าวไม่ใช่รถเรารถพี่แพน
<laughs>
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับพี่เบย์ บ๊ายบายสวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย